ญี่ปุ่นจะฮิต 574 กับ 996 มากนะ มันจะเป็นออก feeling แบบ firm ๆเบาๆเนาะ มีเพื่อนๆถามมาเหมือนกันนะครับว่าแล้วรุ่นอื่นๆที่ราคา ประมาณ 3,000 ถึง 4,000 เนี่ยมันใส่ไม่ดีเหรอทำไมไม่มีพูดเลย เช่น 327 อย่างเงี้ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันใส่ดีนะแต่ถ้าสังเกตนะรองเท้าที่ผมให้อันดับที่ดีส่วนใหญ่จะเป็นรองเท้าที่เป็นหน้ากว้างเป็นหลักนะครับ ส่วนรุ่นอื่นๆใส่ดีนะ เพียงแต่ว่าพอภาพรวมแล้วเนี่ยมันไม่ได้เหมาะกับ หน้าเท้าของ คนไทยส่วนหนึ่งนะครับ มันก็เลยคือถ้าเป็นรองเท้าหน้ากว้างเนี่ยคนรองหน้าเท้าปกติก็ใส่ได้เนาะแต่ถ้าเป็นรองเท้าที่เป็นแบบหน้าแคบแบบหน้าเรียวแบบนี้คนหน้ากว้างก็ใส่ไม่ได้ มันก็เลยหลากหลายกว่านะครับ ทีนี้ก็เลยจะมาพูดคุยถึงรองเท้าที่ใส่ดี แต่อาจจะเป็นรองเท้าหน้าแคบเนาะ ว่ามันมีอะไรบ้างที่น่าใส่นะครับ อย่างแรกทางซ้ายมือผมนะ 327 ไล่มานะครับ ประมาณ 3,500 นะ 327 574 Legacy นะครับประมาณ 4,000 เนาะแล้วก็ 996 แล้วก็ 475 นะครับ ประมาณตัวละ 4,500 นะครับ ทั้งหมดเนี้ยใส่ดีหมดเลย ใส่ดีใส่ดีเลยนะครับ นุ่มหนึบ แล้วก็มีอารมณ์ที่แตกต่างกันบ้างเล็กน้อย แต่พื้นฐานคือใส่ดีทั้งหมด 327 เป็นรองเท้าที่ใส่แล้วเบา แล้วก็มีความยืดหยุ่นสูงออกไปทางเด้ง ไม่แข็งนะ 574 Legacy คู่นี้รุ่นนี้จะเป็น 574 ถ้าใครชอบ feel 574 อยู่แล้วนะครับ 574 Legacy คือจะมีความนุ่มและหนึบมากกว่า เดินแน่นกว่า 574 นะครับ ใส่ดีมากๆเหมือนกันนะครับ996 อันนี้ 996 ได้วัสดุที่ดี แล้วก็ได้การรองรับที่ดีเหมือน 574 นะครับนี่เป็นตัวนี้เป็น C cap เป็น 996 V2 นะครับ ใส่ดี ญี่ปุ่นจะฮิต 574 กับ 996 มากนะ มันจะเป็นออก feeling แบบ firm ๆเบาๆเนาะ แล้วก็ตัวเนี้ยเพิ่งออกเลยนะครับ คือ 475 ผมจะบอกว่าตัว 475 เนี่ย ถ้า เราชอบทรงนี้นะ ทรงแบบนี้แล้วก็ชอบ feel ที่เป็นออกแนวแบบ เด้งๆ firm ๆนะ ตัว 475 เนี่ย คือได้ความหนึบเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ได้วัสดุที่ดีมาก ที่ดีมากเลยนะ แล้วมันจะมีโฟมอยู่ 2 ตัวนะครับ จะมีโฟมที่เป็นตัว เป็น C cap เนาะ เนี่ย มันได้ C cap ทั้งผืนเลยนะ แล้วมันก็จะได้เป็น PU อยู่ตรงเนี้ย ก็จะเป็นเด้งๆหนึบๆดึงๆหน่อยหนึ่ง มันก็จะเป็น feel อีก feel หนึ่งเลยครับ ตัวเนี้ยคล้ายๆกัน 2 ตัวเนี้ยนะครับ แต่ว่ามันก็จะใส่ดีสิ่งดีมากๆเลย เพราะฉะนั้น ไม่ใช่ว่าใส่ไม่ดีนะครับ เพียงแต่ว่าพอมาจัดอันดับแล้วเนี่ยรองเท้าที่มันมีหน้ากว้างกว่า มันเลยครอบคลุมการใช้งานมากกว่าแค่นั้นเอง แต่ถ้าคนที่หน้าเท้าปกตินะครับ ทั้ง 4 รุ่นเนี่ย พร้อมรับใช้ทุกคนเลย มันดีมาก